สวัสดีครับมาวันนี้มาดู โลดทนงขาวนะครับ โลดทนงขาวจะรู้ได้ไงว่าเป็นขาวหรือแดงนะครับ ข้อสังเกต ถ้ามีดอกนะครับให้ดูสีดอก จะเป็นสีขาว ถ้าโลดทนงแดงจะเป็นสีแดงแต่ถ้าไม่มีดอก นะครับ แบบเนี้ย ดอกไปหมดแล้ว นะครับ ก็มาดูใบนะครับ ใบนี้เราจะดูรูปร่างไม่ได้นะครับเหมือนกันหมดนะครับ บางคนอาจจะว่าใบมน หรือ ยังไงสากๆอะไรเงี้ยมันก็เหมือนกันหมดนะครับทั้งโรดทนงขาวโรดทนงแดงนะครับ สักพักมันก็จะเปลี่ยนนะครับ ตอน ต้นอ่อนๆก็จะใบมนเหมือนกันหมดนะครับพอ พอแก่มามันก็จะใบ เรียว นะครับ ทีนี้ วิธีการดูข้างบนนะครับ นี่นะครับ ดูสีนะครับ สีมันจะเป็นมนมน นะครับจะไม่เขียวสดเหมือนโลดทนงแดงนะครับ เป็นหมองหมอง คือโลดทนงแดงก็จะไม่สดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าไอ้นี่มันจะหมองกว่าเยอะเลยนะครับใบมันจะหมองกว่า นะครับ มองยังไงก็ ก็รู้ว่าว่าโลดทนงขาวนะครับ ถ้า ถ้าไม่แน่ใจอีกว่ามันเป็นขาวหรือแดงก็ให้ดู เพื่อนๆเขานะครับ ดูเพื่อนๆดู ใกล้ๆกันนี่นะครับ มันจะเกิดไม่ไกลกัน เนี่ยดอกขาว ไปต้นอื่นๆอีกเขาจะอยู่กันเป็นพวกเขาจะไม่ไม่อยู่ด้วยกันนะครับโลดทนงขาวโลดทนงแดง นี่นะครับ ผลก็เหมือนกันครับ ก้าน เหมือนกันต่างกันที่ดอกครับแล้วก็สีของใบ แค่นั้นเองนะครับ นี่ครับต้นใหญ่ โลดทนงขาวข้อสังเกตอีกอย่างก็คือ จะไม่ ต้นจะไม่ค่อยสูง พอแตกกอใหญ่ปุ๊บมันจะ เลื้อยนะครับ แบบนี้นะครับ ถ้าโลดทนงแดงนี่จะสูงมากนะครับ ถึงสองเมตรก็มีนะครับ เราจะอยู่กันแบบ ทีๆนะครับแต่ว่า โลดทนงขาวก็ จะรักสันโดษนะอยู่ใครอยู่มันไม่ค่อยอยู่เป็นพวกกันเท่าไหร่ นะครับ ลูก ใบก็ ดูดีๆคล้ายกับ เกือบเหมือนเจตพังคีนะครับบางคนเข้าใจผิดจริงไม่ใช่ ลูกเจตพังคีก็สามภูเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะออกมาแล้วก็มีกลีบ ชัดเจน แต่โลดทนงแดงจะไม่เหมือน โลดทนงขาวก็ เช่นกันนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาดูโลดทนงแดงนะครับนี่ครับ โลดทนงแดงมันจะต่างจากโลดทนงขาวนะครับ ถ้าดูใบเห็นไหม สีมันจะสดใสกว่า แล้วขนมันจะน้อยกว่านะครับ จะน้อยกว่าโลดทนงขาวนะครับถ้า โลดทนงขาวมันจะขนหนาเหมือนเจตพังคี นะครับ อ่าแล้วก็ดูดอก ดอกก็จะเล็กกว่าด้วยนะครับ ดอกจะเป็นสีแดงเล็กๆนะครับ ครับ ส่วนลักษณะใบก็เหมือนกันนะครับ รูปร่างเหมือนกัน แยกไม่ออกเลย แต่ ถ้าไม่มีดอกให้ดูก็ดูใบอย่างว่านะครับนะครับ เพราะว่าต้นก็จะตายนะครับ ต้นที่เกิดปีที่แล้วก็จะตาย ปีนี้ก็จะถ้าโดนฝนก็จะ ขึ้นมาใหม่ นะครับ ลักษณะข้างบน ถ้ามีดอกก็ดูดอกเลยนะครับ แยกกันง่าย แต่ถ้าไม่มีดอกก็ให้สังเกตตามนี่แหละครับ ใบจะเขียวสดแล้วก็ ไม่ค่อยมีขนนะครับ คือมีแต่แต่ว่าน้อยนะครับ ถ้าโลดทนงขาวนี่ ขนเยอะกว่า ครับ นะครับ ต้นเล็กๆ แล้วโลดทนงแดงก็จะ เยอะนะครับ อยู่ เป็นกลุ่มกันเยอะหนาแน่นนะครับ ว่าจะขยายพันธุ์ได้ดีกว่าโลดทนงขาว โลดทนงขาวจะ ขยายพันธุ์ได้น้อยกว่า มันจะอยู่ห่างๆกัน ทีเดินเป็น สิบสิบเมตรนะครับกว่าจะเจอ